พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาพบพ้อกับช่องป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่ ตอนบ่ายสามกว่าๆเด้อค่ะ ฝนสิมาอีกแล้วเด้อจ้ะทุกคน บรรยากาศยามบ่ายสาม ป๊าดมืด มืดแล้วก็มีลมนะจ้า ลมแรงจ้ะลมแรง <laughs> ลมแรงเด้อจ้า ยังบ่ตกเด้อจ้ะแต่ว่ามีลม อิหยังเปะ
เหลี่ยม
มัน
เหรอ
มันลื่นล่ำออกมาจากเส้น ประมาณนั้น
พอดีเลยแม่นบ่
นิดนึง
พอดีเลยแม่นบ่กับเสา
มันก็บ่แคบเลย
เหรอ
<laughs>
มันก็บ่แคบเลย
แล้วยางสวนสองอะไร
แต่ว่าเขาตั้งอยู่ เอาเป็นตา
สวัสดีสามท่านค่ะ
อย่างเตียงนี่ กรีดยางอย่างอ่านนอนครับ เขาเต็มเลย
มืดจะมืดมืดแล้วก็มีลม
ใส่ตาดำเนาะถ้าเขาตาดำนี่เดียวมันไป เครื่องเนาะไปให้หมอฉีด
ลุงเพิ่นมาซอยเบิ่งเด้อจ้า สวัสดียี่สิบสองท่านค่ะ
มันจ้ามันอีก มันก็สิได้เลื่อนออกมา
เพราะว่าตัวนี้มันบดมันบดมันเหี่ยว
ทำรั้วราวเหล็กต่อเด้อจ้า แล้วละ
ตัวนี้มันมัน
สองเด้อค่ะ
ถ้าสิบอกว่าถ้าไปเอาตัวนี้พวกตัวนี้แขกกว่าเด้
ราวระเบียง
ตัวนั้นมันเป็นเจ็ดสิบครับเด้
อันนี้ก็ยังราวระเบียง
ตัวนี้เจ็ดสิบสี่
บ่เป็นหยังมันก็อยู่ในแนว
ฮะ
ราวระเบียง
นี่แนวนี้เนาะ
แม่นๆอยู่ในแนว
เออแต่แนวแนวแนวตัวนี้มันก็
ว่าตัวนั้นมันเป็นมุมบังคับนะครับมันได้แค่ซ้ำนั้นถ้าเจาะออกมาอีแดงนี่มันก็แตกนะครับ
แม่น
เขาอยากให้กว้างมันก็งานมันก็ ครับ
ที่แรกมันตีว่าตัวนี้มันแค่ ยากยาก
บ่แคบเลย
เออก็ได้อยู่นะ
แต่จะมีอย่างดีกันบ่ดีโต
ไอ้ห้องพอดีเลยที่โต๊ะนี่ก็ได้เสื้อเก่า
เออมันต้องเป็นแนว ไอ้นั่นคือลูกละว่าสิยางสวนกันเนี่ย
เป็นจริงยังก็ทำเลย
เอาประตูนี่ประตูที่แบบเอาที่ออกที่ออกที่เขาที่ออกที่เขาที่นั่นยางสวนกันอยู่ผมเข้าคนหนึ่ง เอาเจสิวาเลยอย่างนี้อย่างนี้
ไปปวดเหี่ยวกับปีนหลับปีนหัวออกไปปาก
<laughs>
เล่านะเออ
เอาแต่บอกว่ามันโค้งนี่
ไม่ได้เลย
เออแต่มันต่ำลงมาบนเส้นแดงเนี่ยแต่หมู่บ้านก่อนไฟผูกไฟมันติดปกทำกันแต่ก่อน
สวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดท่านค่ะ
เพราะว่าสองขางมันทอกัน แต่ว่าหัวาเวลามันติดไปปุ๊บนี่
มันสีดึงกัน
มันลงไปลงไปลงไปแบบนี้ก็เหลืออยู่ครึ่งเส้นหนึ่งประมาณเส้นหนึ่ง
เอา
ได้หนึ่งเส้น
มีลมมีเมฆด้วยจ้ะแต่ฝนยังบ่ตก
เชื่อมและตะปูออกเป็นสี
มืดตึ๊ดตื้อเลย
คือเขาหอมมากเลยโอ้โหเหรอ เบิกเบิกเจ้าของบ้านน่ะ
<laughs> เอาแมกนัมไปนำ
ก็แก่หนาวบ่แก่ห่อนได้แก่หนาว
อืม
อากาศเย็นดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
เว้ยว่าฉันที่บ่ได้แต่ช่วงนี้แดดต้อง
นอนแดดซ่องเลยเลยบายอย่างนี้ของเขาตี
พอดีเลยป้าเลย
ไปเมื่อใจอับผักเลย
สวัสดีสี่สิบท่านค่ะ ตกบ่จ้า
ฝนตกพายุแต่ว่าไฟจะดับก็พ่อไฟดับทรมานแห้ง
โอ้ยเบื่อยเบื่อย ไปแล้วตัว
เห็นบ่ปีนั้นหน้าบ่ตีตั้งแต่บันบันน้องตะวุฒจนหอดบันน้องไทยต้นไม้ล้มขาดมาไฟ บ้านนั่นยิถ้าฝนตกแรงๆไฟชอบดับไหม
ดับคือกัน
เออ
หมอแป้งระเบิด
เออ อยู่นี่คือกัน
หม้อแปลงระเบิด
พ่อตีว่าสายไฟใหญ่เขาปล่อยมาหรือยังพ่อตีว่า
ยัง
ยังใช่ไหม
ยังยังยัง
บอก
ไอ้ยังสูงยังมันต้องปล่อยเลย
บอก
เขาขึ้นไปไปก่อน
เขาคืนไว้
เขาขึ้นไปไปก่อนเขาขึ้นก่อนแค่ไปใส่
อืม
เปิด
แนมจังสีนี่ต้นหน่อยเล่นละเอียด
หืม
แต่ว่าตอนถล่มลงมานี่โคกใหญ่ในเสานี่อู้
อืม
บ่บ่น่าเฮ็ดติดบ้านคน
เอาบ่ติดจั่งใดมันเขตมันเนาะ
ค่ะมันเขตมัน
เขาก็เฮ็ดนำเขตเขาหั้นแหล้ว
นี่ของบ้านเฮาอยู่ซื่อนี่
มีอยู่บ่อยู่หม้องนี้
ไกลๆเออ
อยู่ห่างอยู่ตั่ว
แต่อยู่ห่างอยู่ถ้าบ้านบ้านนี่สุดแล้ว
เออ
บ้านบ้านบางบ้านนี่ติดเลยเลยอยู่หน้าบ้านจังซี่นี่
เออ
ไกลๆติดบ้านเลย เฮ็ดเพื่อน อันนั้นนะไปว่างอยู่น้ำทงหน้านะว่างอยู่น้ำแดง
มันบอกฟังเพชรก่อนป่าปลาบอกเทิงเป็นว่าทีนี้เสียงต้นไม้นั่นมันพามอเตอร์ไปไหน
ค่ะ
สวัสดี
เสียงไก่หน้าเสียงไก่ต้นไม้พามอเตอร์ต้นไม้
อืม
มันเลยมอเตอร์ไปนั่งนั่นละ
แปดสิบสองท่านค่ะ
ไปนั่งเล่น
ไปนั่งอยู่เถียงนั่นแหละ
เถียง
ผมตัวมันนั่งเถียงตั้มมาใส่ต้นไม้เก่า
เออ
ข้ามองลบข้าทีเลยว่า
โอ้
อ๋อ
ฟื้นเองว่าฟื้น
บ่ตาย บ่ตาย
บ่ตายฟื้นเอง
บ่ถือดิ
โอ้
มันถือหางมัน
มันฝาดมาใส่
มันเลียเอาซื่อ
บ่แม่นมันลงหม้องใดล่ะ
ๆลงมองต้นไม้
มันลงต้นไม้
ลงต้นไม้
แต่เรานั่งอยู่เถียง
โอ้ยนั่งอยู่ข้าง
โอ
เออไม้ข้างเถี
้
ถือหางมัน
ยงอ่ะ พอมาตื่นขึ้นมามันยังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลย
มันเลียเลีย ค่ะ
ตัวเย็นชุบเลยหอดบ้าน
ค่ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่รถปิ่งไก่
ยังอยู่บ้านหลานอยู่เด้อค่ะอยู่เมืองมะลือ
เห็นบอรถปิ่งไก่อยู่หมองหน้าบ้านเล่าหน้าพอดีแต่ว่าฝ่าโลกหมองปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญหน้าบ้านป้าอัก
สวัสดีหนึ่งร้อยสิบแปดท่านค่ะ
มันก็ห่างกันบ่ไกลฝ่าโลกปั๊มน้ำมันมันแล่นถึงหัวใจเราปั๊มเลยเลย
เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องป้ากะลุงตะลุงตู้แชร์นำเด้อจ้า
มันแล่นน้ำขี้ดินขึ้นมาตำหัวใจเราคือจังแบบ
โอ้มือฝนตกฟ้าห้องเป็นตาย้านแฮง
ค่ะ
อิหยังงงบ่ลุง
หึ
งงติ
บ่บ่งง
ทีนี้เขาก็
กำลังหาวิธีที่เฮ็ดให้มันดูงามนะเดี๋ยวเดี๋ยวครับไปใจไว้เบิ่ง
มันต้องเอาตัวนี้มาใส่
ใจไว้เบิ่งก้มไว้เบิ่ง
แมกนัม
ก้มไว้
ไปไหนมา แมกนัมไปไหนมา
อย่าไปขวางทาง
<laughs>
ถือตัวนี้ก่อนก็ได้ที่ค่อยมาดึงตัวนี้มันลูกเบิ่ง
สวัสดีหนึ่งร้อยสี่สิบหกท่านค่ะ
มีเชือกที่มันได้ออก
เออ
มันมันจับไว้มันเดินไปเดินมาอยู่
ครับเดี๋ยวไปเขียน
มันจับไว้
แม่เด็กๆเนี่ยที่คำอะไรก็แห้งก็ยังมาถึงได้
อืม
เย็นบ่
นี่คือคำสั่งบ่
<laughs> สวัสดีหกสิบสองท่าน เป็นเรื่องหยังแล้วเอาโตไปพิงขาเข้าเจ้านั่นหึเฮ้ยแมกนัม
จ้างมือนี่เป็นจังไดคือบ่ไปนอนคือบ่ไป
เออ
ย่าง
อากาศดี
ฝน
อากาศดี
ฝนตกเด้มันเปียก
วนหน้าวนหลังอยู่
นอนอยู่ข้างอะไรไอ้ที่นอนอยู่ไหน
อากาศบ่ร้อนนำเพิ่นก็เลยอยู่ได้
แม่ล่ะเมื่อกี้
อืม
มันตรวจงานนี้บ่เหลืองานห่วย
ยังวะ ย่างไปย่างมาอยู่ โอ้แม่ เพิ่นบ่ร้อนติล่ะเพิ่นย่างอยู่แถวนี้
วนไปวนมา
หือ
อันมันลงแน่ YouTube นะอันหมามันฆ่ามันจับ
มีมี
ไม่ได้ดีบ่ฮะ
โอ้ที่ว่า
อันใดกันนะ
ไขหัว
เอาเอาตัวเอาหยังเสียงไว้ว่ามุนโน
เออวันนี้เวลาสิกายกายมันจับมีดไว้ยังไหวอะนำเด็ดมันแม่นอยู่บ่
เอาว่ามันเฮ็ดเอาเกิดก็ฝึกได้เลย
งงคือกันเลย
คือบ่เอาน้ำเย็น
หืม
ครับบอกเย็นมันคือไม่เรียน
น้ำเย็นก็มี
ครับ
ได้เลย
ตลาดเนี่ย
อืม เอาขึ้นหัวเชิงอยู่ข้างเชิง เอาข้างใต้
เอาทั้งเทิง มองเรียงๆเอาตะไบขูดเอา เนาะบ่ให้มันแหลม
เอาแล้วต้นนี้เสียไปตัดจังไดบ่ทันได้ตัด เฮ้ยลุง
เอานี่แหละ
ตัดตัดทีหลังบ่ตัดตัดทีหลัง
ลุงบ่ทันได้ตัด
บ่บ่มีหยัง
บ่
ตัดทีหลังก็ได้ดอกต้นนั้น
ตรงนี้ตัดเลย
เหรอ
เพราะว่าต้นนั้นมันยังบ่ฮู้ว่าต้นนั้นมันสิไปจังได
ตรงนี้
<laughs> เอาถ้าเชื่อมแล้วมันสิได้อยู่บ่
ได้ตัดออกไป
ได้เอาลูกหมูตัดเลย
ตัดเอา
เหรอ
เพราะว่าต้นนี้สิบ่
ตัวนี้บ่ได้เขามุมเนาะตัดตรงเลย
ต้นสิบ่ได้ตัดเข้ามุมเป็นต้นนี้สิตัดตรงแล้วก็แล้วก็สิปิดหูนี้เลยบ่เอานี่ล่ะปิดเลย
แมน หาแนวมาปิดเอา
ปิดเลยปิดกันเลย
ค่ะ
จะเอาโต๊ะของมันเนี่ยปิดเลย
ตัดมันนี่เล่นบ่
ตัดมองนี้ให้ชนแล้วต้นนั้นผาดมา
เออ
อ๋ออันนั้นมาเลยเออ
แล้วปิดนี้เลย แล้วก็ตัดจังสีไปเลยแล้วตัวนี้มันก็สิอยู่แบบ อยู่ข้างใต้แหละ
ปิดเออ
เออ อ่ะมันตัวนี้แบบนี้ เนี่ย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 นี่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะบอกนี่ตัวนี้ออกมาเส้นหนึ่ง นะเพราะว่าตัวนั้นตัวนั้นประมาณเส้นหนึ่ง เอาเอาตัวนี้มาบุญนี่ตัวนี้มาบุญ ตัวนั้นแรงมากเลยมันใส่เสียก็เปลี่ยนใจเลย
เสียงฟ้าร้องครึ้มๆเด้อจ้ะแต่ว่า
ตัดตัดตัวนี้
บ่ทันตกเด้อค่ะ
ตัดมัน มันเหมือนกับตัวนี้นะ
สวัสดีหกสิบท่านค่ะ
ได้บ่ ตั้ง
เทิงๆลมเด้อจ้ะทุกคน
เอาตัวนี้แทนมาปีปีให้ ตัวนี้แทนมามาปีนี้เลย
เทิงๆลม
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันตั้งขึ้นแต่ว่าตัวนี้ไปหามาปีเอา
อันนี้บ่ายสามโมง
แล้วมันก็ปีไปเลยแล้วมันก็ปีตัวนี้ไปเลยแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้ไปหามาปีเอาตัวนี้ตัวนี้บ่เห็น
สามโมงครึ่ง
ตัวนี้ไปเลย
อากาศเย็นสบายเด้อค่ะ
ตัวนี้ มันแทน ได้ป่ะ
ไม่มีแสงอาทิตย์เลยจ้ะวันนี้ ต้นไม้คือสิดีใจเติบอยู่ดอก
เออตัดเอาเลยหนึ่ง
แดดบ่เผาเด้อค่ะ อุณหภูมิลดลงจากมื้อวานหลายแรงเด้อจ้า
เผื่อได้ล่ะ ไปเอามาเส้นหนึ่ง จะถูกตัดใส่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 
เพราะว่าบ่มีแดดเนาะก็บ่ร้อน
มีเดี๋ยวผมบอกพยายาม
สวัสดีสามสิบห้าท่านค่ะ
แล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นตัวนึงเดียวก็ออกมาเลยตัดเนี่ยเนี่ยตัวนี้นะตัดตัดทำนี่ตัดทำแค่กันตัวนี้
นั่นนี่แบบใช้เล็กอยู่ แบบใช้เล็ก
ใช่ครับ บอบ่ใส่บ่ใส่ บ่ขี้คานยิ่งอัดเสา
โอ้ยมันก็
เอาวาง เพราะว่าลูกตั้งมันมันแข็งอยู่เหรอ
สวัสดียี่สิบแปดท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยังไม่ตกค่ะ ยังไม่ตก สวัสดีค่ะ
หน้าที่นี่มันก็เลย มันบอกนี่นะ